สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็มาอยู่กับบัสเป็นหมู EP ที่ 17 กันแล้วนะครับ ก็เปิดคลิปมาด้วยที่สถานที่ ที่คุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือสวนลุมนั่นเอง นะครับ อันดับแรกก็เริ่มต้นจากที่นี่กันก่อนเนาะแล้วค่อยไปที่อื่นกัน บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต่อมานะครับในวันถัดมาเนี่ยเราก็จะมากันที่สวนเบญกันนะครับสำหรับใครที่จะมาสวนเบญนะครับ ก็มากันได้นะครับ ผมอยู่ใกล้ๆกันกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเนี่ยก็ ลงรถไฟฟ้า MRT ได้นะครับ ที่สถานี ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ผมประตูทางออกที่ 3 ครับผมเดินชิดๆมาเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็มองมาฝั่งทางขวาก็จะเห็นเป็นลาน โล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมที่มีคนวิ่งเยอะๆนะครับผมตามรูปภาพนี้เลย ครับผมก็ ขออนุญาตแวะถ่ายรูปแล้วก็แวะเก็บวิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็สัก 360 องศาแล้วกันนะครับ ก็เป็นสถานที่ยอดฮิตมากๆกับลานตรงนี้นะครับ รูปทรงกลมนะครับที่ หลายๆคนเนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยรวมไปถึงคนที่เข้ามาประชุมเองที่ศูนย์ประชุมนะครับ ก็ต้องแวะถ่ายรูปก่อนกลับนะครับ เอาละครับแล้วก็มาเดินอ้อมกันต่ออีกสักรอบนะครับ เพื่อเก็บวิวกันนะครับ จริงๆเนี่ยก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันกับเมื่อต้นคลิปเลยที่มาจากเมื่อวานนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ ไปวิ่งที่สวนลุมมาก่อนแล้วนะครับ รอบหนึ่งแล้วก็มาเดินสวนเบญต่อนะครับ ก็ ค่อนข้าง อดทนพอสมควรเลยนะครับ เพื่ออยากที่จะได้คลิปวิดีโอนะครับ <laughs> อ่ะเดินต่อเดินต่อเนาะก็วิวมันสวยอะเนาะก็ต้องมาเก็บภาพกันสักเล็กน้อยครับเห็นไหมมี น้ำพุด้วยนะครับเนี่ยหลายจุดเลยนะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนะ มีวิวตึกอยู่ข้างหลังเนี่ย สำหรับส่วนตรงนี้นะครับ ตรงทางโค้งตรงหัวมุมทางเดินนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าเข้ามาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก็สวยมากๆเลยนะอีกจุดหนึ่งเลย มากันกับอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็พอเดินมาถึงหัวมุมตรงปลายทางเนี่ยก็เป็นอีกจุดที่คนหลายคนเนี่ยก็เข้ามานั่งถ่ายรูปชมวิวกันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เอาละครับเดินมากันต่อนะครับอ้อมมาอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อในโซนที่มีทางเดินต่างระดับนะครับ ที่มีไฟสวยๆที่คนชอบไปถ่ายรูปกันนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งทางขวามือด้านนี้เลย นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ดูฝั่งด้านซ้ายรอไปก่อนเนาะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ หน้าอาจจะดูบูดบึ้งนิดหนึ่งเพราะว่าเพิ่งไปวิ่งมาแล้วก็อาจจะดูหอบแฮกๆหน่อยก็เหนื่อยอยู่นะแต่ก็สู้นะครับเพื่อ คลิปวิดีโอ <laughs> นี่นะครับก็ให้มองกันกว้างๆนะครับ พอเดินมาถึงจุดกลางก็ จะได้วิวสวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เดินมากันต่อนะครับ
เอาละครับต่อมาเราก็
จากจุดเมื่อกี้แล้วก็เลี้ยวขวาลงมาสักเล็กน้อยจะเป็นลานแบบนี้เลยนะ
ไปในส่วนที่เป็นไฮไลท์ของสวนเบญกันนะ
จะเป็นทางที่เชื่อมไปยังสวนใหม่นะครับ ทางขวามือ เนี่ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านะหน้าเราที่เป็นแสงสีเหลืองๆ
เห็นไหมเอ่ยนั่นอะไร
นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเดินไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงด้านบนแล้วเนาะก็เดี๋ยวให้ดูวิวจากด้านบนบ้างนะครับ ก็ สวยมากๆเลยด้านล่างก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ ด้านบนก็จะเป็นทางเดินที่มีไฟ แนบข้างทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็มีคนเดินถ่ายรูปถ่ายคลิปเหมือนกันเยอะแยะเลยนะครับชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
โอ้ยกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้
เป็นสถานที่ที่ยอดฮิตอีกที่หนึ่งเลยที่ควรมาถ่ายรูปนะครับตรงนี้นะครับ
ก็คือไปเดินสวนลุมมาก่อนแล้วค่อยมาเดินสวนเบญ เหนื่อยเวอร์
ก็ ดูจากสภาพหน้าเราแล้วก็ ไม่ไหวนะ เดินขึ้นมาก็ร้อนไม่ต่างกับอยู่ข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่ว่านั่นแหละก็ ออกกำลังกายมาก่อนหน้านี้ก็เหนื่อยเป็นธรรมดาครับก็มาเดินต่อก็เบิร์นยิ่งกว่าเลยนะตอนนี้นะ ครับก็พอประมาณแล้วนะครับก็เดี๋ยว
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ขออนุญาตเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนเนาะก็กลับข้ามฝั่งเข้ามาในโซนของ
กลับข้ามฝั่ง ศูนย์ประชุม
ศูนย์ประชุมก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่อยากเดินทะลุไปอีกฟากที่สามารถจริงๆมันก็
ก็
เดินทะลุสวนลุมได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าขออนุญาตกลับทางเดิมดีกว่าเพราะว่าร้อนเหลือเกินไม่ไหวแล้วขอกลับรถไฟฟ้าดีกว่าตอนนี้ก็คือกลับมาก็มืด แล้วนะครับก็ให้ดูวิวตอนค่ำอีกสักเล็กสักน้อยนะครับก็
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอาล่ะ
เดินขึ้นมาจากฝั่งนู้นนะ
ก็เดินกลับไปที่สถานีกันเนาะ
บอเดิน
นี่ก็ระหว่างทางนะครับก็เดินอ้อมมาเลยศูนย์ประชุมเนี่ยเดินอ้อมมาเลยนะครับ
ก็
กลับไปที่สถานี
เหมือนเดิมถ้า ใครจะมาก็
อีกครั้งหนึ่งนะครับก็
MRT นะ
เปียก
เออ
กลับมาก็เปียกยิ่งกว่าเดิม
ถ้าไม่เสียมันก็ MRT ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะเนี่ย ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ข้างๆนี่เลยขึ้นมาก็เจอเลยเนี่ย ระหว่างทางกลับ เหนื่อยเวอร์ ตอนก็ออกกำลังกาย2รอบเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยววันหลังออกกำลังกายที่นี่
เอาละครับในตอนนี้นะครับก็มาถึงในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับสำหรับใครที่จะตามมาก็สามารถตามมากันได้นะครับที่ MRT BL 23 ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผมทางออกที่ 3 เวลาจะกลับเข้ามาก็ทางเข้าที่ 3 เช่นเดียวกันนะครับผมตามคลิปวิดีโอเลย ครับต่อมานะครับเราก็มาต่อกันที่รถไฟใต้ดินด้านล่างกันแล้วนะครับผมก็รอรถไฟสักครู่นะครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยแล้วก็ใกล้จะสงกรานต์กันเข้ามาแล้วนะครับทุกๆคนยังไงก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆแล้วก็งดออกกลางแจ้งกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงสุขภาพกันครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับวันนี้บัสเป็นหมู EP ที่ 17 ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว